ย่า นางรำที่น่ารักที่สุดนะครับผม
แตงโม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 ลูกโตรสชาติให้รับประทานก่อนใจ แตงโมเป็นตลาดมาใหม่แตงโมเป็นตลาดมาใหม่ข้างในเนื้อแน่นวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาใหม่จิตไปพี่จ๋า เอาใหม่จิตไปพี่จ๋าแตงโมในตลาดเปลือกบางเนื้อแดงเอาใหม่ใคร เอาใหม่ใคร ลูกหนึ่งไม่พอสองลูกสองไม่พอสามสี่ห้าเฉลยพี่
หล่อมาก
จะช้าคนอื่นเอาไปจะเสียใจดังก็จะเสียใจดังก็จะ
ๆตะกร้ามาแล้วนะครับผม ไอ้เมื่อกี้อยู่ครบหมดทุกอย่าง เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหมวันนี้
No, I'm okay.
อืม
Same?
ก็ไม่เหนื่อยเหมือนกัน
Okay, we together go go my my door. Okay? Okay? <laughs> Why? Why?
เฮ้ยวีวีกังฟูด้วยเหรอ วีกังฟูอ้า
เพื่อนๆ ตอนนี้โปรหนึ่งห่อ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ทุกออเดอร์ที่โปรได้ซองกันน้ำหมดเลยนะคะ เอาไว้ใช้สงกรานต์